ข่าวนี้นะครับตามที่น้องหยกได้เปิดหัวไว้เมื่อสักครู่
ครับ
สาวมาร้อง บอกว่า <coughs> ขออภัย นะครับผู้ชายซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติเป็นลุงเขยแต่ว่าเป็นพระ นี่มีพฤติกรรมที่จะชอบเปิดคือเรียกว่าเปิดสบงนะครับเพื่อจะให้เห็นอวัยวะ
อืม
นะครับปรากฏว่าเด็กฮะมีแค่เด็กอายุ8ขวบเนี่ยนะครับเนี่ยไปเห็นแต่ว่าเด็กไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ว่าผู้ใหญ่นี่แหละบอกว่าเนี่ยลุงเขยคนเนี้ยนะครับชอบที่จะเปิดให้เด็กมันดู
เหรอ
อะไรประมาณเนี้ย
อา
ทั้งที่เป็นญาติกัน
ตั้ง
ขณะที่หลวงลุงนี่อ้างว่า
อา
ไอ้พัดลมมันเป่าใส่สบง
ไม่ตั้งใจ
สบงมันก็โป่งปลิว
อ๋อ
มันก็เลยเห็นไอ้ที่ว่าเนี่ยเห็นไอ้อย่างว่า
เพราะไม่มีพระไม่ได้ใส่กางเกงใน เพราะฉะนั้น
<laughs>
พอเปิดปุ๊บเห็นปุ๊บเลย
เนี่ยนะครับหลวงลุงนี่อ้างแบบนี้
อา
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางเอนะอ้าวนามสมมุติอายุ30ปีบอกว่าลูกสาววัย8ขวบเนี่ยถูกหลวงลุงบีนะอ้าวชื่อบีนะเป็นพระนี่แหละนามสมมุติเหมือนกันเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่ง นะมีพฤติกรรมเลยชอบเปิดอวัยวะเพศให้ลูกสาวดู ซึ่งก็เธอก็ได้อัดคลิปไว้ในช่วงที่หลวงลุงมีการวิดีโอคอลพูดคุยกับลูกสาว ไปคุยกับหลานสาวแบบนี้ทำไมนะ
แล้ววันนั้นเรา
จนอีกฝ่ายเนี่ยเปิดสบง
เห็นพฤติกรรมของหลวงตาเนี่ย
และก็โชว์อวัยวะเพศและก็ทำท่าเหมือน
ทำยังไงบ้าง
นั่นแหละพี่จับ
กำลังช่วยตัวเองให้เด็กดู
ช่วยตัวเองอะ
อืม
นี่แม่เด็กนี่บอกแบบนี้เลย
มาช่วยตัวเองให้เด็ก8 ขวบดูอะ
แม่เด็กได้ถ่ายคลิปไว้
น้องเล่าให้ฟังไหมครับว่าหลวงลุงทำ
ที่ผ่านมาก็เคยนำคลิปเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้ว
หลาย
หลาย
เขาบอกหลาย
แต่
ครั้ง
ครั้งใช่บอกว่า
ตำรวจแนะนำ
ถามว่าทำอะไรบ้าง
ให้ไปแจ้งสำนักพุทธหรือเจ้าอาวาสต้นสังกัดให้รับทราบก่อน
เขาทำอะไรหนูไหม เขาก็มาจับของหนู
เธอก็เลยเดินทางไปพบกับรักษาการเจ้าอาวาสของวัดดัง
ตอนยังไม่บวช
ใช่ใช่ตอนยังไม่บวชก็ยังไม่เคยพี่คือตอนนั้นอะหนูจะได้ไปแจ้งความ
กล่าว แต่ทางรักษาการของเจ้าอาวาสเนี่ยบอกกลัวเสียชื่อเสียงของวัด
เดี๋ยว
นะฮะไม่รับแจ้งไม่รับพูดไม่รับ เรียกอะไรไปชี้แจงนะฮะก็เลยตัดสินใจเนี่ยมาร้องเรียนพฤติกรรมหลวงลุงเนี่ยผ่านทางสื่อเองนี่เรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้ ผู้เป็นแม่ยังบอกอีกว่าตอนที่ยังเป็นเด็กๆนี่ก็เคยถูก ลุงเขยคนที่ว่าเนี่ยสมัยตอนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยชอบมาเปิดอวัยวะเพศให้ดูอยู่บ่อยครั้ง
ครับ
สมัยเป็นเด็กนะแม่บอกแบบนี้ นะครับซึ่งหากเป็นเธอเนี่ยก็พอทนได้ ไม่คิดว่ามาถึงรุ่นลูกเนี่ยนะครับหลวงลุงที่ว่าเนี่ย ก็มาโดนนะฮะก็มาทำแบบให้ลูกเนี่ยโดนเหมือนกันแบบนี้ จึงต้องการให้อีกฝ่ายเนี่ยสึกจากการเป็นพระเสีย นะครับเพื่อจะให้ตัวเธอเนี่ยสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้เพราะเป็นพระแบบนี้ไปแจ้งที่ไหนก็ไม่รับนะไม่รับแจ้งโดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาสเองก็ไม่รับแจ้งว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงผู้ร้องเรียนหน่อย
แล้ววันนั้นเราเห็นพฤติกรรมของหลวงตาแล้ววันนั้นเราเห็นพฤติกรรมของหลวงตาเนี่ยเขาทำยังไงบ้างครับ
ก็ นั่นแหละพี่จับช่วยตัวเองอะมาช่วยตัวเองให้เด็ก8
อืม
ขวบดูอะ
น้องเล่าให้ฟังไหมครับว่าหลวงลุงทำกี่ครั้งแล้ว
หลายครั้งเขาบอกหลายครั้งที่เขาบอกว่าถามว่าทำอะไรบ้างเขาทำอะไรหนูไหมเขาก็มาจับของหนูเคยจับ
หลายครั้ง ตอนยังไม่บวช
ใช่ใช่ตอนยังไม่บวชก็อยากให้เขาสึกอะพี่สึกออกมาแล้วหนูจะได้ไปแจ้งความ
อ๋อ อ๋อเดินคดีเลย
เข้าคุก
ใช่
เท่านั้น
อันนี้ผู้กล่าวหานะครับไปฟังทางผู้ที่ถูกกล่าวหาบ้างหลวงลุงบีนะครับบอกว่านะบอกว่า
ได้มีคำพูดที่ว่า
ตัวเขาเนี่ยไม่มีเจตนาจะโชว์ของลับ
ชัก
หรือช่วยตัวเองให้เด็กดู
ดูหรืออะไร
แต่ตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่มดกัดตรงนั้นพอดีเลย
มดอ่ะมันกัด
ก็เลยเกาด้วยตัวเองแต่จังหวะเกาเนี่ยจังหวะมันไม่ดีเพราะว่าพัดลมในห้องมันเป่าจนสบงเนี่ยมันเปิดอ้าเลยกระพือกระพือนะครับมันก็เลยให้เห็นตรงนั้น
บี้อยู่ ต้องหาแมว
ซึ่งก็ไม่คิดว่าเด็กเนี่ยกำลังดูอยู่ นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเจตนาอย่างอื่นเลย
ยังไงเงี้ย
นะไม่มีเจตนาแอบแฝงอะไรเลย ในส่วนที่แม่ของเด็กกล่าวหาว่าตัวเขาเนี่ยทำแบบนี้บ่อยครั้งยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะ
ไม่ได้มีคำพูดที่ว่า
เขาเนี่ยไม่เคยทำเรื่องแบบนี้กับคนอื่นเลย
หรือว่า
ส่วนเด็กมักจะโทรมาวิดีโอคอลมาพูดอยู่ด้วยเสมอเพราะต้องการจะมาขอดูแมว
คือมดอ่ะ
ที่เลี้ยงอยู่ที่วัดเป็นประจำเนี่ย นะฮะหากผมเนี่ยก็ทำแบบนั้นใส่เด็กเด็กก็คงจะหวาดกลัวไปนานแล้วอันนี้พระในชี้แจงแบบนี้
ครับ
ส่วนจะฟังขึ้นไม่ขึ้นก็สุดแท้แต่อ้าวฟังเสียงนะหลวงลุงบีผู้ที่ถูกกล่าวหาหน่อย
อันนี้ให้กรอไปไหมคะมันจะอยู่ช่วงท้ายๆอะ
ก็ไม่ได้มีคำพูดที่ว่า ทะลึ่งตึงตังหรือว่าชักชวนให้เด็กดูหรืออะไรเงี้ยแต่การกระทำที่เราทำคือมดอ่ะมันกัด ไอ้นั้นนะผมก็บี้อยู่แล้วจังหวะที่ว่าเด็กถามแมวอยู่ไหน ผมนอนอยู่ในลักษณะนอนอย่างเงี้ยนอนไงผมก็ส่องหาแมวทีนี้มันไปติด เราก็ไม่ได้ดูมุมกล้องหรือไงเงี้ยเราไม่ได้ดูนะ มันก็ไปติดที่มือเรากำลังบี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วลักษณะผมไม่ได้ว่าไปทำอย่างนี้ ก็ไม่ได้มีคำพูดที่ว่า
คุณบรรจง
หลวงลุงบอกไม่ได้สไลด์
ไม่ได้สไลด์
นะฮะ ไม่ได้ทำมือแบบ
หรืออะไร
ชักขึ้นชักลง
ส่วนจะฟังขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยก็
เหรอ
คือมด
แล้วแต่นะ
ครับ
แต่น่าเห็นใจผู้เป็นแม่ว่าอย่างนั้นเถอะผู้เป็นแม่ก็เคยโดนนะสมัยที่เป็นเด็กก็เคยโดน
อืม โอ
นะไม่น่าเชื่อว่าจะมาโดนถึงรุ่นลูกว่าอย่างนั้น
้ อะไรจะแบบบังเอิญเปิด
ต้องหาแมว
โชว์บ่อยขนาดนั้น
มดกั
ไม่ใช่ละ
ดไปเกาพอดีไปเกาจังหวะเกาไปเจอพัดลมเป่าสบงกระพือ
ครับ
บี้อยู่เนี้ยแล้วลักษณะ
ถ้าตอนเป็นเด็กเนี่ยคุณแม่ก็เคยโดนเหมือนกันนี่คืออันนี้น่าอันตราย
ไม่ได้มี ที่ว่า
ครับ
น่าอันตรายพฤติกรรมรสนิยมคือแบบใคร่เด็กอะ ชอบเด็กชอบแบบโชว์ให้เด็กดูแล้วไม่รู้ว่าจะต้องแบบระวังกันขนาดไหนนะ
อืม